มื้อแน่พี่น้อง ไก่ม้วนนี่บ่แม่นหยังเลยจ้ะ ย่างนำก้นแม่ทิพย์แหม เขาย่างนำก้นแม่ทิพย์ แม่ทิพย์เลาะมึงกำแพงเนาะจ้ะเนาะ มึงกำแพงที่เพิ่นเฮ็ดแหมจ้ะ เขาก็ย่างนำก้นมาเรื่อยๆจ้ะมึงเนี่ย ย่างนำมาเรื่อยๆ เนี่ย มึง <laughs> ย่างนำมาเรื่อยๆจ้ะ ย่างนำก้นแหมพี่น้อง คุ้นคนจ้ะพี่น้อง ไก่ม้วนนี่คุ้นคนอีหลี เนี่ย เป็นไก่ป่าแต่หังคุ้นคนจ้ะ มึง ย่างนำมาแหม แม่ทิพย์ก็เพิ่งเห็นไก่ เป็นไก่ป่าที่บ่ย้านคน คุ้นคน มึงนี่จ้ะ กะแม่ทิพย์ย่างเลาะพุ้นนะ จากหม่องที่แม่ทิพย์ไว้แทงน้ำเนาะจ้ะเนาะ ศาลาไว้แทงน้ำ ก็มาทางนี้ก็นำมาเรื่อยๆ อ้อม เลาะ แม่ทิพย์เลาะกำแพงมาก็เลาะมานำเลยจ้ะ อยู่ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง สวย สวยจ้ะ ตัวเมียก็สิมีลาย มีลายคือนกขุม คือนกเขาอะจ้ะ ตัวผู้ก็ ตัวผู้งามจ้ะพี่น้อง ตัวผู้ยิ่งงาม เห็นบ่จ้ะ ตัวผู้ยิ่งสวย เห็นแม่ทิพย์นั่งนี่ แม่ทิพย์นั่ง ก็มายืนอยู่นี่ มื้อนี้แม่ทิพย์บ่ได้ แม่ทิพย์มีข้าวสารอยู่ ปกติแม่ทิพย์จะเอาหว่านข้าวสารให้จ้ะ แต่มื้อนี้บ่ได้หว่าน สงสัยบ่ได้หว่านละมั้ง ก็เลยนำ เห็นบ่จ้ะ บัดนี้มาย่างเลาะมึงแหมจ้ะพี่น้อง เลาะมึงกำแพงที่เพิ่นเฮ็ดแหม เพิ่นเฮ็ดกำแพงแล้วเพิ่นเฮ็ดมันเป็นแตกลายงาน่ะ มันเป็นแตกแบบว่ามันเป็นแตกร้าวอะจ้ะ ตอนเพิ่นฉาบแหมจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็เลยต้องมาย่างเลาะ ย่างเลาะมึงจ้ะ เพราะว่าบ่มึงบ่ได้เด้อจ้ะ เฮาต้องคอยมึงแม่นบ่จ้ะ คันบ่มึง เขาก็บ่ซ่อมให้เฮาเด้อจ้ะ บอกก็บอกแต่ตัวซ่อม บ่ย่างเลาะมึงเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย เขาบ่ได้ย่างเลาะมึง บ่ได้มาสนใจปานนั้นเด้ เฮาบ่บอก เป็นเด้จ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าช่างทางอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่าช่างกับแม่ทิพย์นี่ต้องคุม ต้องเขี่ยว ต้องจี้แหมจ้ะพี่น้องนี่ ขนาดจี้ก็ยังจี้ตั้งแต่เฮ็ดตั้งแต่ตอนจี้แหมจ้ะ ถ้าตอนบ่จี้ ถ้าเฮาปล่อยแหน่ก็เป็นจั่งซี้นะ แตกร้าว เป็นแตกไอ้ อิหยังเพิ่นเอิ้นแตกลายงาน่ะจ้ะ แตกร้าวแหมจ้ะพี่น้อง แม่นี่แม่ทิพย์มาเมืองนี่ก็ยังมีฮอยแตกอยู่คือเก่าอยู่ ขนาดเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นเพิ่นแบบซ่อมอยู่ เพิ่นซ่อมแต่ว่ามันก็แบบว่ามันก็บ่หายปานใดคือแบบว่าเพิ่นซ่อมตั้งแต่หม้องซ่อมจั่งซี้นะเพิ่นบ่ได้มึงทั่วแหมจ้ะ เนี่ย มึงไก่ ก็เฝ้าเฮาแหมจ้ะพี่น้องไก่ก็เลยพู้นน่ะ ยืนเฝ้าเฮาเฉย ฟังเฮาคุยแหมจ้ะ ไก่ก็เลย ปานไก่แม่ทิพย์อยู่พู้นแหมจ้ะอยู่ในสวนอยู่อเมริกาแหมจ้ะ ปานไก่หมู่นั้นมึงแหน่เฝ้าเฮาจั่งซี้ เนี่ย ตะกี้ไข่ใส่ตะกร้ารถมอไซค์ไว้ให้ สองหน่วย แม่ทิพย์เก็บไปกิน <laughs> มันไข่ไว้สองหน่วยจ้ะพี่น้อง ไข่เขา เป็นไข่ปลาเนาะจ้ะเนาะไข่ไว้ในตะกร้ารถมอไซค์ จอดอยู่แหมจ้ะเขามาไข่ใส่ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ตัวผู้นี่ก็ สางขนเล่นเซยอยู่ นี่แหละจ้ะ พามึงจ้ะพี่น้องพามึงพาชมคือเก่าจ้ะเดี๋ยวแม่ทิพย์จะไปรดน้ำต้นมะพร้าวเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ทิพย์ปลูกมะพร้าวไว้สี่ต้นเดี๋ยวจะไปรดเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เห็นไหมจ้า บรรยากาศยามมื้อแลงตอน4 โมงกว่าๆ5 โมงแลงจ้ะพี่น้อง5 โมงแล้วล่ะ5 โมงแลง ประมาณนี้เลยจ้ะก็ยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ยังมาเละเกะกะอยู่จ้ะแต่ว่าก็ โล่งไปแน่แล้วจ้ะแต่ว่าก็ยัง บ่ทันดีปานใดยังมาเละเกะกะอยู่มึงพูดมึงเขาบิน เห็นบ่จ้ะ พูนไปจับหลังคาตัวพุ่น อาจจะแนมบ่ใครเห็นจ้ะพี่น้องนกยูงไหมจ้ะ บินจากหลังคาตัวนี้ตัวบ้านใหม่ไปอยู่หลังคาอีกบ้านหลังหนึ่งไหมจ้ะ แถวต้นบักพร้าวพุ่นนะจ้ะเห็นบ่จ้ะเขานอนเทิงหันจ้ะ เทิงต้นบักพร้าวนะจ้ะพี่น้องไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า